แล้วกดรับมาเป็นที่เรียบร้อยครับผมกรอบรูปสีทองขยับได้ชิ้นแรกของเกม PUBG Mobile เลเวลสองครับก็จะมีอีกเป็นภาพครับเป็นรูปภาพที่ขยับได้อันแรกของเกม PUBG Mobile เหมือนกัน ต่อไปครับอันสุดท้ายเป็นฉายาระดับสีแดงครับบอกเลยครับว่าในเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับมีเพียงแค่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับที่จะมีฉายานี้สำหรับใครนะครับที่อยากจะเติม ยู ซี เกม PUBG Mobile นะครับแล้วยังไม่มีแหล่งที่จะไปเติมนะครับแนะนำเพจบริการเติม ยู ซี ราคาถูก by Wizzard Gaming นะครับเพจนี้นะครับมีโปรโมชั่นมีเติมทุกราคาทุกขนาด พร้อมกับมีของแถมต่างๆ มากมายเลยนะครับถ้าเกิดสนใจฝากไปกดติดตามเพจนี้นะครับผมลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับกราบสวัสดีทุกคนเลยนะครับยินดีต้อนรับนะครับผมเข้าสู่เกม PUBG Mobile กับผมฝน LFF Life for Fun ครับผมวันนี้ครับตัวเกม PUBG Mobile มีการอัปเดตภารกิจแล้วก็ฉายาเข้ามาใหม่ครับเป็นภารกิจที่มีชื่อว่าแฟชั่นระดับสูงนั่นเองนะครับผมเป็นภารกิจที่เรานะครับจะต้องมีชุดทองจำนวนหนึ่งชิ้นเพื่อรับกรอบรูปสิบชิ้นเพื่อรับกรอบภาพแล้วก็สามสิบชิ้นเพื่อรับฉายาระดับสีแดงนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูครับว่าตัวกรอบรูปตัวฉายาตัวภาพเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะรีวิวให้ดูกันในวันนี้เลยนะครับผมมาครับผมมาเริ่มกดรับกันเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะรับไปทีละขั้นเลยแล้วกันนะตื่นเต้นมากๆเลยอันนี้เวลหนึ่งนะรับที่เวลหนึ่งก่อนเราจะได้เป็นกรอบรูปมานั่นเองครับผมแล้วกดรับมาเป็นที่เรียบร้อยครับผมกรอบรูปสีทองขยับได้ชิ้นแรกของเกม
Okay.
PUBG Mobile ต้องเป็นคนมีชุดทองเท่านั้นนะถึงจะได้กรอบรูปนี้มาครับติดตั้งทันทีครับอันนี้แค่เวลหนึ่งเท่านั้นนะเลเวลสองครับก็จะมีอีกเป็นภาพครับเป็นรูปภาพที่ขยับได้อันแรกของเกม PUBG Mobile เหมือนกันต้องเป็นคนที่มีชุดทองสิบชิ้นนะครับต่อไปครับอันสุดท้ายเป็นฉายาระดับสีแดงครับโอ้โหอันนี้คือต้องมีชุดทองสามสิบชิ้นครับบอกเลยครับว่าในเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับมีเพียงแค่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับที่จะมีฉายานี้โอ้โหโคตรสุดจริงๆครับผมและนี่ครับผมคือสิ่งที่เราได้มาทั้งสามอย่างนะทั้งกรอบรูปรูปแล้วก็ฉายานั่นเองนะครับเดี๋ยวตอนนี้นะผมจะมารีวิวให้ดูแล้วกันนะครับว่าฉายานี้มันเป็นยังไงนะครับ นี่แฟชั่นระดับสูงนะครับของสะสมล้ำค่ามากมายที่สะสมไม่เห็นสายตาอันเฉียบแหลมของคุณนั่นเองนะครับนี่กดใช้เลยแล้วกันแล้วตอนนี้ครับเมื่อยืนอยู่หน้าล็อบบี้กรอบรูปก็จะใช้ ปั๊บเข้ามาว้าว ทุกคนดูครับเป็นไงทุกคนดูนั่นคือเอฟเฟกต์ของกรอบรูประดับทองครับแล้วก็เป็นเอฟเฟกต์ที่แบบโอ้ยเด่นเป็นสง่าราศีขยับวิบวับวิบวับโอ้โหเด่นมากๆนี่ก็คือเป็นระดับที่สูงที่สุดเท่าที่เคยมีในเกมแล้วนั่นเองนะครับสำหรับใครนะครับที่อยากมีชุดทองแบบนี้นะครับก็สามารถไปตามเก็บกันได้หลังจากนี้นะบอกก่อนว่าชุดทองที่เคยมีมาเนี่ยมันมีมาเยอะแล้วแต่ว่าน่าจะปิดไปแล้วนะครับต้องเก็บหลังจากนี้นะครับผมนี่ก็ชุดทองทั้งหมดที่ผมมีนะก็มีทั้งชุดนะครับแล้วก็ skin หมวกนะครับนี่ skin หัวโอ้โห คือหนามากหน้ากากอะไรอย่างเงี้ยคือค่อนข้างจะเยอะพอสมควรเลยนั่นเองนะครับผมส่วนใครอยากจะตามเก็บก็หลังจากนี้ก็ตามเก็บกันได้นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะไปดูครับว่าไอฉายาอีกอันนึงที่ผมได้มาจะเป็นยังไงนะครับฉายาก็คือแฟชั่นระดับสูงพออยู่ในเกมจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมได้เลยครับมาครับทุกคนครับตอนนี้เราอยู่ในเกมกันไปที่เรียบร้อยนะเราใส่ชุดทองมัมมี่ล่าสุดกันมาเล่นนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูฉายากันว่าจะเป็นยังไงวันนี้กดสุ่มแบบทีมสี่มานะครับมีทางด้านของลีวอโชเจ็ดสิบเก้าคุณออปโต้หกสิบแปดแล้วก็คุณบุญยี่สิบเจ็ดนะครับผมบุญยี่สิบเจ็ดสวัสดีครับผมเดี๋ยวเปิดไปก่อนอ้าวเปิดไม่ทันโอ้โหเป็นไงนี่คือเราผู้แข่งขันของเราจำนวนสามท่านที่มาร่วมสนุกกันชุดเราเป็นเด่นกว่าใคร โอ้ แล้วทุกคนดูครับความทองของเราอันสีทองนี่ไม่น่าเกี่ยวนะมันน่าจะเป็นของที่ผมเติมรายปีนะครับแต่ว่าชุดแฟชั่นระดับสูงฉายาตรงนั้นเด่นฮะเด่นเลยเห็นไหมเด่นเลยไม่ใช่ว่าจะมีใครก็มีอาวุธหมดแต่พูดโดดเลยดีกว่าครับเรารอบนี้เราเป็นมิสเตียนแล้วกันนะเป็นเมืองใหญ่ของลิวิกนะครับที่ผมเลือกเล่นด่านลิวิกเพราะว่ามันจบง่ายแล้วก็ภาพสวยนะครับอันนี้คือใครที่อยากสนใจอยากจะเล่นด่านเล็กๆลิวิกก็เป็นด่านที่ตอบโจทย์นะครับแต่ต้องบอกเลยว่า มันเนี่ยที่ทุกคนเห็นมันเดือดนะครับมันเดือดพอสมควรผมลงตรงกลางเลยก็ได้เอ้าเดี๋ยวแล้วลงบนหลังคาเฉยฮะจังหวะนี้ฮะ อย่าเพิ่งโดนยิงนะขอละเก็บปืนก่อนโอเคด้านนอกมีคน ด้านนอกมีคนเข้ามาแล้วแต่มีคนเข้ามาแล้ว เก็บก่อนสองบอกสองก่อน อยู่ทางฝั่งซ้าย ต้องยิงชั้นสองโอเคขึ้นมาแล้ว ยิงเลยครับ อุ้ย ชั้นหนึ่งแล้ว ห้องขวานี้ เจอยิงเลย นี่ไงยิงก่อนนะยิงตามเสียงนะครับ อย่าไปเห็นตัวก่อนแล้วก็ยิงยิงตามเสียงไปเลย อุ้ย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 มีตัวเนียนอยู่เหมือนจะมีตัวอยู่ตรงห้องหน้านี่ครับ นั่นมาแล้ว รอก่อนเพื่อนอย่าเพิ่งโดนซ้ำ มามาข้างบน อุ้ย อุ้ยอัญญาก่อน สวัสดีพวก นี่แน่ เฮ้ยจะเพิ่งตายเพื่อนข้างนอกอีกตัวหนึ่งครับเมื่อกี้เสียงเท้าหลุดมาแต่มีตัวข้างนอกจริงครับอุ้ยกระตุกนิดนึงฮะเซิร์ฟเพิ่งอัปเดตมาอาจจะกระตุกหน่อยรีเช็คเสียงหน่อยแล้วกันนะ ผมคิดว่าเขาน่าจะอยู่แถวๆนี้ นี่อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้อยู่นู่น นี่ไงโอ้โหกระตุกอะกระตุกมาก โอ๊ะโอ๊ะเดี๋ยวไม่ใช่แค่กระตุกแล้วนี่มันจะค้างแล้ว ไปแล้วเพื่อนเราตุยไปแล้วครับเบอร์สาม
Please recall me. Got it.
เฮ้ยมีคนไปชุบยัง เฮ้ยปืนใหม่เหรอ เฮ้ยเดี๋ยว นี่มัน เอ อี แปด สามสิบสอง น่าจะเอาเรื่องอยู่ของแต่งคล้ายๆ เอ็ม โฟร์ เลยหรือเปล่าลองยิงสักตันสองนัดแล้วกัน อุ้ยอ๋อ เสียงแน่นซะด้วยมีคนมา โว้ โว้ เสียงเสียงแบบ แต่ตอนนี้ต้องไปชุบเพื่อนก่อนครับเฮ้ย เฮ้ย ว่าแล้วเสียงอะไรแปลกๆ
I'm recalling a teammate.
โอ้กระตุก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 เกม เกมดีมีคุณภาพอัปเดตเซิร์ฟมาเอาไม่อยู่เลยทีเดียวเชียว เฮ้ยตกใจ โอ้โหเกมกระตุกอีกแล้วคนเพื่อนเรามันลงไป เฮ้ยเจอ ไกลๆนู่นเลย ไม่เหมือนเขานอนไม่เห็นตำแหน่งกันเหรอ โอ้ยปืนยิงยากอ่ะ โอ้แต่ได้คิวอยู่ปืนยิงโคตรยากเลย <laughs> ปืนแม่งดีดขึ้นแบบตุ๋ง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 อุ้ยมีใครลงมาอุ้ย ผมยิงเป็น single mode เฮ้ยกอซ่าอยู่ขวา ปืนยิงยากมากทุกคน เฮ้ยใครอยู่ด้านหลังอะ ผมเดินเช็คเลยแล้วกัน คนหรือเปล่าหรือบอทวะน่ะมีชุดนี้ด้วย ชุดอะไรวะ โพเตโต้แมน เฮ้ยเดี๋ยว โอ้โอ้กระตุกกระตุกเกมอัปเดต โอ้โอ้เกมขอร้องเพิ่งอัปเดตมาอยากเป็นอย่างนี้ได้ไหมเฮ้ยเดี๋ยว โอ้ยเจ็บแต่ไม่ถึงตาย
Watch out!
โอ้ยเกมเกมขอร้องเออเพื่อนเพื่อนเราเก่งเพื่อนเราเก่งเออโดนโหเกมแบบไม่ไหวเลย นี่แน่นี่แน่ปืนใหม่นี่น่าจะยังบั๊กอยู่หรือเปล่านะยิงแบบยากมาก ปืนมันดีดแบบไม่น่าใช่ความสมเหตุสมผลนะ damage มันเท่าไหร่นะไอ้ปืนนี้แต่มันใช้ปืนปืนเออกระสุนเจ็ดเลยนะกระสุน เอ เค อะ เยอะแยะไปหมดเลย โอ้ตรงนั้นก็ยิงกันอยู่
Marked a location. Help!
โอ้ยใครยิงอ่ะ โอ้ยไม่ได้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 ปืนเรามันยิงยากโอ้โห โอ้เคาะยังยากเลยปืนนี้ โอ้ยโอ้ยกระตุกโอ้ยโอ้ยโอ้ยถ้ากระตุกทั้งโอ้อะไรก็ไม่รู้เราต้องรีบข้ามไปแล้วตอนนี้ถ้าเราไม่ข้ามไปเราแย่แน่วงน่าจะบีบออกไป
Thank you.
เพนก่อนละเพนก่อนละเรารอรับฝั่งซ้ายให้จบครับ นุ่นวิ่งไปตัวนู้นตัวนึงอีกโอ้โห คนเยอะมากแผนคือเราจะไปแปะเนินหน้ากันแต่ว่าเราต้องเคลียร์หลังให้เสร็จก่อนครับไอตัวหลังน่าจะเป็นปัญหาของเราวิ่งวิ่งแล้ววิ่งแล้ว โอ้โหปืนยิงโคตรยาก อัตราการดีดเวอร์วังอลังการ เขาไม่รู้ตำแหน่งเราเขาไม่รู้ตำแหน่งเราใจเย็นใจเย็น โดดโดดอยู่สองนัดเอาละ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 พร้อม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 โอ๊ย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 โอเค ขึ้นไปโดนยิงอีกเพื่อนเรา โอ้ยยิงยากอะปืดปืนยิงยากจริงเพื่อนอยู่ไหนวะ ขามานี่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  ไม่ไม่คานมาเราไปก่อนนะนาย ต้องเล่นแล้ววะโทษทีนายต้องคานออกมาเอง เฮ้ย โอ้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 
Awesome.
ชิปละไฟมาด้วยไฟมาด้วยไม่แม่นหรอกไม่แม่นหรอก หวาดเสียวเว้ยหวาดเสียวเว้ย ขอเวลานอก
ว่าพี่ฝนไหมเนี่ย
เขาจำเราได้คุณเบอร์สี่
ว่าพี่ฝนไหมเนี่ยเบอร์หนึ่งอะ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับใช่ครับใช่ครับสวัสดีครับ
โอ้ผมเป็น เอฟ ซี เลยครับผมมากเลยครับที่ในรูปเล่นพี่
โอ
ดูทุก้คืนครับแต่ผมไม่ได้กดไลค์
ย ดูทุกคืนแต่ไม่ได้กดไลค์
เกลียดมาก
อุ้ยเดี๋ยว
Awesome.
เก็บโอ้โหเก็บเข้าท้องจะกระตุกไปไหนกระตุกไปไหน เฮ้ย
วันนี้ไม่ไลฟ์สดครับ
โอ้โหกระ มันจะกระตุกไปไหนเนี่ย โอ้ย ขอลองอัปเดตมาอย่างนี้อย่าอัพเลยดีกว่า ได้โปรดโอ้โหอดได้ไก่เลยทุกคนโอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมส่วนใครนะครับที่อยากจะได้กรอบรูปแบบนี้แล้วก็เป็นสายเติมอยู่แล้วด้วยนะครับได้ฉายาได้แบบรูปภาพที่มันขยับได้แบบที่ทุกคนที่ตรงหน้าจอนี้ก็สามารถไปทำกันได้ในเกมนี้เลยนะครับตอนนี้อัปเดตมาเป็นที่เรียบร้อยส่วนใครไม่ใช่สายเติมก็อย่าไปซีเรียสครับเล่นๆไปเถอะครับไอ้กรอบรูปมันไม่ได้ทำให้เก่งขึ้นสุดท้ายแล้วเกมแม่งกากอยู่ดี
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
<laughs> ตกอยู่ดี โอเคครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากเลยไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนครับผมบ๊ายบายจ้าฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคลิปทั้งหมดของวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมถ้าเกิดว่าใครดูแล้วยังไม่อิ่มยังไม่หนำใจสามารถไปดู stream สดผมได้ที่ LFF Life for Fun Fanpage Facebook ได้เลยนะครับผมส่วนใครครับที่เป็นสาวกคลิปสั้นอยากดูคลิปแบบง่ายๆไม่ได้ยากจนเกินไป LFF TikTok ก็มีให้รองรับสำหรับทุกคนที่อยากจะดูคลิปสั้นนะครับผมเป็นไฮไลท์สนุกๆสามารถไปกดติดตามกันได้นะครับผมส่วนใครที่ชอบเป็นแนวคลิปอยากดูไฮไลท์จาก stream สดหรือว่าเทคนิคต่างๆแบบไม่สั้นจนเกินไปก็สามารถไปดูได้ที่ช่อง YouTube LFF Life for Fun ได้เหมือนกันนะครับในนั้นก็จะเป็นไฮไลท์แบบคลิปสิบนาทีสิบห้านาทีเป็นต้นไปนั่นเองนะครับผมชอบแนวไหนก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับกดแชร์และไปกดติดตามกันตรงนั้นด้วยนะครับผมส่วนวันนี้ขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบาย สิกรัต thank you for watching ครับผมโชคดีครับ